ทักทายตอนเที่ยงๆครับ นี่คือวัดโพธารามครับพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ มื้อนี้ได้ลงมาเตรียมความพร้อมครับ เพราะว่าเตรียมงาน วันที่ 23 พระอาจารย์บุญเสริม ที่ได้รับพัด ท่านพระครูครับ รับพัดพระครูเพิ่นว่าเพิ่นก็เตรียมงานไว้ กำลังเอาปูนลงมาเท ที่มันว่างหน่อยๆครับบ่หลาย เบิ่งนำกันครับผม ครับนี่คือรถปูนครับผม ครับครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาซอยกัน คือเตรียมงานครับ ครับ พระลุยเลยครับพระ เบาๆนี่เด้อครูบา ย่านแบบมันแตกเบาๆเบิ่งเบิ่งย่านมันขวดแบบมัน ครับโอเคโอเค <laughs> นี่ครับคือการเตรียมพร้อม เฮ็ดหลายๆอย่างครับมื้อนี้เฮ็ดงานในวัดมื้อนี้ เบิ่งนำกันครับ คือวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์บุญเสริมได้รับ พัด พระครูครับวันที่ 23 มิถุนายนเร็วๆนี้ครับเดือนมือฮื้อ ได้เตรียมพร้อมเลยครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายๆอย่างครับมาลองปองแปงในวัดเฮา ครับก็เบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ งานปูนกับครูบาอาจารย์เพิ่นลุยเลยครับ <laughs> นี่คือความร่วมมือ ก็เป็นบุญสาธุบุญนำกันครับเพื่อนๆ พี่น้อง ครูบาเป็นสร้างเลยครับ <laughs> มื้อนี้เพิ่นมาซอย มาจากวัด ชื่อวัดชื่อว่างใดก่อนเนอะโคกสีไข่
วัดศรีวิไล
ศรีวิไลครับ มาจากวัดศรีวิไลบ้านโคกสีไข่ครับ เพิ่นได้มาซอยงานพระอาจารย์บุญเสริม วัดโพธารามเฮาครับ ก็ขอสาธุบุญนำเพิ่นครับผม เพิ่นมาซอยเตรียมงานครับ เพราะว่าสิได้เป็นงานรับพัดพระครูวันที่ 23 ครับผม งานไปรับที่อุดรธานีเฮาครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจทักทาย ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามพ่อใหญ่ตะเสนครับ ขอสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงก่อนเพียงแค่นี้ก่อนครับ พ่อใหญ่เสนก็เว้าผิดเว้าถูก <laughs> พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ